นะครับ อ่าที่จริงวิธีการปลดโซ่เลื่อยนี่มันผมเคยเฮ็ดคลิปคลิปนึงแล้วนะครับถ้าจำบ่ผิดนะ นะครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดซ้ำอีกจักหน่อยครับ นะ <laughs> ผมเบิ่งกันมาเบิ่งปลดบ่ยากดอกปลดง่ายๆเองครับ นะครับนี่เป็นโซ่ตัดโซ่ตัดออริกอนนะครับเป็นโซ่ขนาดกลางนะครับนะโซ่ยี่สิบห้าฟัน เอ่อเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ ก็มี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ใต้ YouTube นะครับเพิ่นว่า เอ่อโซ่มันของกันน่ะนะมันปลดยากครับข่อยปลดอยู่ตั้งครึ่งมือก็บ่ได้พะนะว่า เจ้าเฮ็ดคลิปให้ข่อยเบิ่งแหน่พะนะว่า ผมเลยสิมาเฮ็ดคลิปวิธีการปลดโซ่ที่ว่ามันยุ่งให้เบิ่งนะครับ ว่าปลดจังไดวิธีใดนะครับผม มันปลดบ่ยากหรอกพี่น้องครับ โซ่นะอันนี้มันโซ่สั้นยิ่งยิ่งปลดง่ายเลยครับถ้าโซ่ยาวๆมันก็ มันสิปลดยากยากเพราะหยังเพราะว่า มันมันสิของกันหลายวงกันนะครับนี่นี่หนึ่งวงอันนี้อันสองวงอันนี้โซ่สั้นก็มีแค่สี่วงแม่นบ่สูงสุดครับหนึ่งวงสองวงสามวงแล้วก็สี่วง แต่โซ่ยาวนี่โอ้ไม่เป็นสิบสี่วงยิ่งโซ่บาสามสิบกว่านี่ยิ่งหลายวงแต่ว่าปลดบ่ยากครับคิดที่ขั้นตอน คันแบบนี้นี่ก็การให้เฮาสะบัดก่อน วางลงก็สะบัดให้จับตัวนึงไว้ย้อนลงมาสิครับ ให้มันเหลือน้อยสุดตอนนี้มันเหลืออยู่สองวงแล้วแม่นบ่นี่ครับ มาที่นี่ก็ให้เฮาสังเกตนะครับให้สังเกตว่า โซ่มันอยู่ในลักษณะเดียวกันบ่ถ้าอยู่ในลักษณะเดียวกันจะปลดง่ายนะครับผมจะอธิบายช้าๆเด้อคันคันลักษณะสองวงแบบนี้ ถ้ามัน โซ่มัน โซ่มันมันกลายกันอยู่แบบลักษณะเดียวกันเนี่ยนี่ครับ ตัวนี้ตัวนี้มันลักษณะเดียวกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะผมสิเฮ็ดให้งามๆก่อน ค่อยๆฟังค่อยๆฟังไปนะครับผมสิค่อยๆอธิบายนะครับ ลักษณะเดียวกันแบบไหนตีให้สังเกตนะครับ สังเกตว่าเส้นยาวๆนี่ มันมันมันสิมาหลอดตัวนี้นะครับครับมันจะอยู่ สองเส้นตัวนี้มันจะอยู่ด้านล่างตัวนี้ตัวนี้สิอยู่บน ถ้าแบบนี้ปลดง่าย ง่ายจังไดก็แค่ยกยกชุดนี้คามไปเนี่ยเนี่ยคามนี่ไปเนี่ย แค่นี้เองครับนั่น คันแบบนี้สิปลดง่ายนะครับนะ ปลดง่ายเดี๋ยวผมเทสแบบเก่าให้เบิ่งเด้อนะครับนี่ครับ แบบเก่าก็คือแบบเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ครับคันแบบนี้ปลดง่าย การยกขาไม่เป็นชุดเลยนะครับ อ่าตัวนี้มันอยู่ใต้เป็นบ่ตอนนี้อยู่ใต้ อยู่ใต้เฮาก็ยกตัวนี้ขามกลับมาอีกครับนี่นี่ขามกลับมานี่ นี่ครับดึงกลับมาที่ยกขามาเป็นชุดสี่ครับเห็นบ่นี่ เห็นบ่ยกขามาแล้วนี่ นั่นครับได้แล้วคันแบบนี้นะครับ เบิ่งอีกรอบนึงเนาะ ก่อนที่เฮ็ดมันยุ่งก่อน เฮ็ดจังไดก็ได้ขอให้มันยุ่ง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 เนาะ อ่าโอเคตอนนี้มันยุ่งจะอันแล้วครับนี่ ตอนนี้มีกี่วงครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกันเด้อ ก็สิประมาณสามวงเนาะสี่วงคือเอาครับก็สะบัดสู่จับตัวเดียวไว้สะบัดลงมาให้มันเหลือให้มันเหลือไอ้น้อยสุดนะครับ อ่าตอนนี้มันเหลือสองวงแล้วเหลือวงนี้กับวงนี้เนาะเหลือสองวงก็เบิ่งมันอยู่ลักษณะขามแบบเก่าบ่ ถ้าขามแบบเก่าปลดง่ายนะครับ อ่าอันนี้เฮ็ดเบิ่งรอบสุดท้ายเด้อ มันจะมีอีกไออีกวิธีหนึ่งที่ว่าปลดยากนะครับที่ว่าส่วนมากมือใหม่สิงงมากๆงงมากๆเลยครับที่ปลดบ่ได้ ครับตอนนี้มันอยู่ลักษณะ ขาม ขามทั้งสองอันครับ นี่ครับ เส้นนี้สิอยู่บน เส้นนี้จะยาว จะอยู่บนตัวนี้ตัวนี้จะอยู่ล่างแบบนี้ปลดง่ายกะ เอาหลอดมากะจับตัวนี้ จับตัวนี้ยกขึ้นมาตัวนี้หลอดมากสี่กะดึงมาสี่ แฟบอ่ะโอเค บัดที่นี่ผมสิยกตัวอย่างวิธีการที่ว่าปลดยากมากๆนะครับสำหรับมือใหม่อ่ะแป๊บนึงครับผมเห็นให้มันยุ่งก่อนเด้อ อ่าโอเคครับคันโซ่ครับมันคล้องกันลักษณะนี้ที่ปลดยากนะครับเพราะว่ามันมันที่คล้องกันเป็นเกลียวเสือกเลยเห็นบ่ นี่ครับ สังเกตบ่ ครับเดี๋ยวผมที่ว่างให้เห็นชัดๆได้ ครับ นี่ครับ เนี่ยมันเรียนมาเนาะแฟบเรียนมา แล้วก็มาหลอดหลอดหลอดตัวนี้หลอดมาแล้วก็วนมานี่ แล้วก็มาก็มาเทิร์นตัวนี้มาห่อนี่ปั๊บแทนที่มันสิมาเทิร์นตัวนี้คันคันเทิร์นตัวนี้สิปลดง่ายเด้เนี่ยตัวที่มันแลนมานี่ ถามมันถามมาเทิร์นไอ้ตัวนี้จะปลดง่ายแต่ว่ามันดันหลอดไปด้านล่างนี่ครับ มันหลอดมานี่แล้วก็วนออกมามาเทิร์นอีก แบบนี้ปลดยากนะครับ แต่ว่าผมจะบอกเทคนิควิธีง่ายๆครับ วิธีปลดก็คือว่าให้เขาให้เขาจับจุดที่ว่า อ่ามันวนมาสุดท้ายหมู่ก็คือตัวนี้ตอนแรกผมไล่อะไรมาจากนี่เนาะ ไล่วนหลอดมาครับ หลอดมาก็วนมาวนมา วนมาสุดหมู่นี้หมายถึงว่า ผมผมอธิบายสุดหมู่นี้นะครับเข้าใจบ่หน่อยเนาะ เออเข้าใจ <laughs> ไม่งงก็ให้จับอยู่นี่เป็นหลักเนี่ยน้องจับบีบเป็นสีเด้อ แล้วก็ให้จับ เนี่ย ทั้งชุดเลยนี่นี่ครับ ทั้งชุดนี้เลยครับจับทั้งชุดเลยเนี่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 ยครับจับเนี่ย จับยัดหลอดมานี่ครับหลอดตัวนี้มา เพื่อให้โซ่ไปอยู่ในตำแหน่งที่ปลดง่ายครับ จับหลอดทั้งชุดเลยนะครับ เฮตาซ่าเนาะ จับตัวนี้ยกขามาขามันชุด ปั๊บอ่าครับตอนนี้โซ่มาอยู่ในลักษณะตำแหน่งที่ปลดง่ายแล้ว นี่ครับเพียงคือว่าตำแหน่งปลดง่ายดีเพราะว่าโซ่มัน อ่ามันมันมันอยู่บน มันบ่เป็นเกลียวเชือกสินะพี่น้องนี่ครับ มันนี่เนี่ยคู่นี่ก็อยู่ด้านบนเนี่ยเนี่ยเนี่ยคู่เนี่ยเนี่ยคู่เนี่ย มันอยู่อยู่ด้านบนตัวนี้เข้าใจบ่ ถ้าถ้าฝั่งนี้อยู่ด้านบนฝั่งนี้อยู่ด้านด้านล่างนี่แบบนั้นเขาเรียกว่าแบบเกลียวเชือกถ้าแบบนี้สิปลดง่ายนะครับ เนี่ยครับแบบเนี้ย เนี่ยเห็นบ่แต่แต่เพียงแค่ยกขามาคืออย่างผมอธิบายตอนแรกนะครับนี่ ยกขา มายกหลอดไปนี่ครับ นี่ครับ ปลดปลดได้แล้วนี่เห็นบ่ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งใหม่อีกรอบนึงครับแบบที่ว่าปลดยากๆเนาะครับเดี๋ยวสักครู่ครับผมเฮ็ดให้มันยุ่งก่อนเด้อ นะครับ ผมเห็นมันยุ่งในลักษณะแบบเก่าครับ แบบเกี่ยวเชือกเนาะเห็นบ่ครับ มันที่วนกันนะครับมันมันที่ยุ่งวนกันเนาะ อันนี้หลอดมันนี่แฟบหลอดมาแล้วก็วนมา แล้วก็มามาขามนี่แล้วก็มาหลอดหลอดตัวนี้อีกหลอดมาออกมาฝั่งนี้แล้วก็วนมาแล้วมาขามนี่ แต่ว่าวันนี้ผมจะบอกวิธีการอีกวิธีหนึ่งครับวิธีการปลดให้เขาจับมาใกล้ๆใกล้ๆกันแบบนี้ครับ ไอ้สองวงให้มันอยู่ใกล้ๆกัน ให้ทดสอบให้ทดสอบเอาขามเบิ่งก่อนว่า คือว่าเฮ็ดจังไดก็ได้ให้โซ่มันไปอยู่ในลักษณะที่ปลดง่ายนะครับผมสิลองเอาขามาแบบนี้มาก่อน จับตัวนี้ขามาแบบนี้มาก่อนเด้อ ครับ สังเกตเบิ่งได้บ่ ครับ เออได้ครับถ้าขามาแล้วโซ่มันอยู่บน ตัวนี้อยู่บนตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้อยู่บนตัวนี้คันแบบนี้สิปลดง่ายเดี๋ยวผมเอาขาไปขึ้นนะครับ เอาให้มันอยู่ในลักษณะแบบเก่าแบบเมื่อกี้ อ่า ครับแบบเก่าแล้วเนาะ อ่าเบิ่งกระซ่าผมเฮ็ดให้เบิ่งอีกทีหนึงครับ เมื่อกี้ผมทดสอบให้เอาให้เอาฟังไอ้ ฟังนี่เนาะนี่เนาะ ขามันสีแม่นบ่ เพื่อที่เบิ่งไอ้ลักษณะของโซ่ นี่ครับอักษรแดงอันสองอันด้านบนนั่น คือลักษณะการวางอยู่บนอักษรเขียวด้านล่าง เข้าใจป่ะนี่ <laughs> คันแบบนี้สิปลดง่ายเดี๋ยวผมจะเอาขามมาขึ้นก่อนให้มันยุ่งยุ่งแบบเก่า บึบนะครับตอนนี้มาอยู่ในลักษณะการยุ่งแบบเก่าแล้ว สมมติว่าเราทดสอบเอาตัวนี้ขาม เอาตัวนี้ขามมาฝั่งนี้มันติมันติผิดนะครับเด้อทดสอบเด้อ ขามมาสี่มันบ่ มันสิเป็นจังไดที่ มันสิยุ่งกว่าเก่าเลยนะครับเห็นบ่ มันสิเป็นสี่อะไรทีนี้ครับ เอาขามมาขึ้น เอาขามขึ้นเนาะ ขามมาขึ้นปั๊บ นี่ครับมันอยู่ลักษณะแบบนี้แมันบ่ ครับ การให้เฮ็ดแบบเก่าแบบเมื่อกี้ ก็เอาขามไปเลยนี่ครับขามไปเพื่อให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ปลดง่ายนี่คือตำแหน่งที่ปลดง่ายนะครับ นี่เห็นบ่ ตำแหน่งที่ปลดง่ายก็เป็นแบบนี้แหละนี่ครับ เหมือนเดิมครับ ปลดง่ายก็แค่ดึงดึงขามาทั้งชุดขามาสี่ นี่ก็ยัดเข้าไปยัดไปข้างใต้ที นี่ครับแบบนี้ ดึงมา นี่คือตำแหน่งปลดง่าย อืม งงบ่นี่เฮ้ย ญาติงงอยู่เด้อพวกเจ้านี่ครับ ลองไปเฮ็ดมึงครับพี่น้อง